โรดรี้ มิดฟิลด์แมนซิตี้ก้มหน้ารับ ที่ผ่านมาบรรยากาศภายในทัพเรือใบสีฟ้าย่ำแย่สุดๆจากการที่ทำแต้มหล่นไม่หยุดพร้อมบอกว่ามันเป็นเรื่องดีที่ได้พักจากการแข่งลีกเพื่อมาลงเล่นศึกชิงแชมป์สโมสรโลก โรดรี้กองกลางตัวเก่งของแมนเชสเตอร์ซิตี้สโมสรยักษ์ใหญ่ของศึกพรีเมียร์ลีกอังกฤษยอมรับว่าที่ผ่านมาภายในทีมมีบรรยากาศที่เลวร้ายมากๆจากการที่พวกเขาสะดุดในลีกอย่างต่อเนื่อง ในเกมลีกหกนัดหลังสุดนั้นทีมของกุนซือเป๊ป กวาร์ดิโอลาเก็บชัยชนะได้แค่นัดเดียวโดยที่เหลือแบ่งเป็นการเสมอสี่เกมกับแพ้หนึ่งหนซึ่งมันก็ทำให้ตอนนี้เรือใบสีฟ้าอยู่ที่สี่ของตารางคะแนนในสภาพที่ตามหลังอาร์เซนอลทีมจ่าฝูงอยู่ห้าแต้ม ดาวเตะชาวสเปนิชเผยว่าช่วงหลายเกมที่ผ่านมาบรรยากาศภายในห้องแต่งตัวมันแย่มากๆดังนั้นผมเลยคิดว่ามันเป็นเรื่องดีสำหรับเราที่ได้พักจากการเตะในลีกสักหน่อยแล้วมาทำศึกชิงแชมป์สโมสรโลก เมื่อเจอกับช่วงเวลาแบบนั้นแล้วนะคุณก็จะมีความรู้สึกผสมปนเปกันไปในเรื่องที่คุณล้มเหลวและทำแต้มหล่นไปเองบางครั้งคุณจะคิดว่ามันสมควรเป็นแบบนั้นแล้วแต่บางครั้งก็จะคิดว่ามันไม่ควรจะเป็นแบบนั้นมันเป็นช่วงเวลาที่คุณไม่สามารถพูดอะไรได้มากนักคุณต้องเงียบๆเข้าไว้ทำงานให้หนักที่สุดเท่าที่จะทำได้แล้วเดี๋ยวก็จะได้ผลการแข่งขันดีๆเอง แฟนๆแมนซิตี้มีความคิดเห็นกันอย่างไรบ้างคอมเมนต์บอกกันด้วยนะ ขอขอบคุณทุกท่านที่รับชมคลิปจนจบอย่าลืมกดไลค์กดแชร์กดติดตามให้พวกเราด้วยนะขอบคุณค่ะ